ผู้ป่วยที่เป็นโรคจิตเวชนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้านะครับโรควิตกกังวลโรคอารมณ์สองขั้วหรือไบโพล่านะครับหรือโรคจิตเภทเองเนี่ยถ้าเกิดอาการควบคุมอยู่ในระยะสงบแล้วซึ่งต้องปรึกษากับจิตแพทย์ที่ดูแลอยู่นะครับว่าโรคเนี่ยอยู่ในระยะสงบหรือยังนะครับอย่างน้อยหกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับแล้วก็ไม่ได้กินยาหลายตัวมากเกินไปอาจจะแค่ตัวหนึ่งในขณะที่ต่ำๆแล้วควรจะต้องปรึกษากับคุณหมอจิตแพทย์เสมอว่าเราวางแผนที่จะตั้งครรภ์ไม่ควรจะหยุดยาเองมีบุตรแล้วท้องแล้วหยุดยาเองอันนี้เนี่ยห้ามนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้อาการของโรคเนี่ยกำเริบแล้วก็ทำให้การตั้งครรภ์เนี่ยมีผลลัพธ์ที่ไม่ดีนักหากยังควบคุมตัวโรคไม่ได้สิ่งที่แนะนำคืออาจจะคุมกำเนิดด้วยวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับเช่นการฝังยานะครับหรือว่าการใส่ห่วงคุมกำเนิดไปก่อนจนกว่าจะควบคุมตัวโรคได้และถึงปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเช่นคุณหมอจิตแพทย์หรือสูตินรีแพทย์เมื่อวางแผนและพร้อมที่จะมีบุตรครับ